ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Air-Rors ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางการบิน ว่าแต่ละเรื่องแต่ละราวมีเรื่องอะไรกันบ้าง มีความน่าตื่นเต้นยังไงบ้าง วันนี้พบกับมีนาค่ะ
และโจ้ครับก็สำหรับ Air-Rors ของเราในวันนี้เป็นเรื่องตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศ เพราะว่าเราจะพาทุกคนไปพบกับเคสเกี่ยวกับหายนะพายุโตรอนโตกับ Air France 358 เรื่องจะเป็นยังไง มีนาเล่าให้ฟังเลย
ต้องย้อนรอยก่อนว่าเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมปี 2005 ค่ะ ด้วยเครื่องบินแบบ Airbus A340 ซึ่งเดินทางจากปารีสไปมุ่งหน้าไปยังโตรอนโตประเทศแคนาดา และใน flight นั้นค่ะ มีผู้โดยสารและลูกเรือนักบินรวมกัน 309 ชีวิต โดยใน flight เนี่ยมีนักบิน 2 ท่านหนึ่งก็คือเป็นกัปตันชื่อคุณอาลันโรเซ่ค่ะ ซึ่งมีประสบการณ์ทางการบินสูงมาก แล้วก็นักบินผู้ช่วยอีกคนหนึ่งค่ะ
อืม
ชื่อคุณเฟเดริกโนค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเขาได้คุยกันแล้วว่าเขาจะมีการแบ่งหน้าที่การขับเครื่องบินด้วย โดยให้first
อืม
officer หรือนักบินผู้ช่วยค่ะ ขับในช่วงท้ายแล้วก็รับผิดชอบในช่วงท้าย โดยที่นักบินทั้งสองท่านเนี่ยได้รับข้อมูลมาแล้วว่าสนามบินปลายทางที่จะลงไปยังโตรอนโตของประเทศแคนาดาเนี่ย มีสภาพอากาศที่อาจจะเรียกว่าเลวร้าย แล้วก็มีพายุอยู่ตรงนั้น
ก็คือมี forecast หรือพยากรณ์อากาศมาแล้วแหละว่าเออมีโอกาสที่จะไปเจอพายุฝนตอนที่ไปถึงที่นู่น
ใช่ ใช่ ทีเนี้ยค่ะ นักบินเขาก็เลยวางแผนแล้วว่าเครื่องบินเนี่ยอาจจะต้องบินวน เขาเลยเติมน้ำมันไปเลย
อืม
3,000 กิโลกรัมตั้งแต่แรก
อืมเติมไป3ตันเลย
ใช่ ซึ่งหลังจากที่เติมไปแล้วเนี่ย โอเคแหละ เครื่องบินก็ take off ไป จนกระทั่งเวลา 14:44 นาทีค่ะ นักบินก็ได้ขอข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศต่างๆ
อืม
ซึ่งเหมือนตรงเนี้ยได้ไม่เคลียร์ เดี๋ยวจะมาฟังกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ
อืม
คือมันได้ไม่เคลียร์ ได้ข้อมูลไม่ครบ แต่ก็ได้รับข้อมูลมา ทีนี้ค่ะ พอได้รับข้อมูลมาปุ๊บ จนกระทั่งตอนเวลาทุ่ม 33 นาทีค่ะ
อืม
นักบินก็ได้ข้อมูลอีก ซึ่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ วิสัยทัศน์ แล้วก็สภาพอากาศที่เลวร้ายว่า โอเค ตัวปลายทางเนี่ยจะเจอสภาพอากาศอะไรบ้าง เหมือนมีการได้รับข้อมูลอีกเซตหนึ่งเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ได้รับรายงานอีกด้วยว่า รันเวย์ที่เขาจะลงตอนแรกค่ะ ก็คือรันเวย์ 24R นะคะ ไม่พร้อม
ตรงสีขวา
24 ขวา
อือฮึ
ไม่พร้อมใช้งาน
อืม
ก็คือถูกฟ้าผ่าทำให้มันยังใช้งานไม่ได้
อืม
เขาก็เลยจะต้อง หันเครื่องบินค่ะ เพื่อที่จะไปลงรันเวย์ 24L ก็คือ 24ซ้าย
ตรงสีซ้ายอา
นะคะ โดยความพิเศษของรันเวย์อันเนี้ยมันดันสั้นกว่าเดิมค่ะ ซึ่งมันจะสั้นอยู่แค่
อืม
9,000 ฟุตเท่านั้นในการลงจอด
อืม
พอ ประมาณทุ่ม59ค่ะ นักบินเนี่ยก็ได้รับรายงานแจ้งมาจากทาง ATC เนาะต่อทาง ฝั่งของโตรอนโตว่า เครื่องบิน2ลำที่ลงก่อนหน้าเขาเนี่ยมีการเบรก poor poor ก็คือแบบมันไม่ดีใช่ไหมมันเบรกได้ไม่ดี
อืม อืมถูกต้องครับ
ทีเนี้ยพอเบรก poor ปุ๊บนักบินเลยพยายามปรับ auto brake ค่ะจาก low เป็น medium
อะฮะ
ทีนี้พอช่วงท้ายของการลงจอดค่ะช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่ม ฝนก็ตกหนักมาก แล้วก็
อืม
นักบินก็เริ่มพยายามนำเครื่องลงจอดค่ะโดยระหว่างที่นำเครื่องลงจอดเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะว่าเครื่องบินน่ะมันโดน ตัวลม
อืม
เข้ามาซึ่งเขาบอกว่ามันมีการเปลี่ยนทิศทางของลมค่ะ
คือมันจะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเวลาที่เราบินผ่านพายุหรืออะไรประมาณนี้ลมมันจะมีความกระโชก
จาก
มันจะมีการถ้ามันไม่เปลี่ยนขนาดของลมคือเปลี่ยนความเร็วลมก็อาจจะเปลี่ยนทิศทางของลมแบบฉับพลันเกิดขึ้นได้เสมอ
เขาบอกว่ามันกลายเป็น tailwind
อืม
ทำให้เครื่องเนี่ยมันเครื่องบินน่ะมันลอยตัวเกินไป
อืม อืม
แล้วก็ทำให้แตะพื้นรันเวย์ช้า
อืม
โดยมันห่างจากรันเวย์ถึง 3,800 ฟุต
อืม
มันห่างมากๆจากความยาวของรันเวย์จริงๆอ่ะอยู่ที่ 9,000 ฟุต
อืม
ทำให้เหลือระยะเพียงประมาณ 5,100 5,200 ฟุตเองที่
ก็คือกินเข้ามาแทบจะครึ่งรันเวย์แล้วแหละ
ใช่ มันก็เลยทำให้การเบรกอ่ะมันก็ ยากขึ้นด้วยไหน
อืม
พื้นของรันเวย์ก็ยังมีน้ำขังอีกด้วยคือมันมีอุปสรรคไปหมดเลยนะคะแล้วก็
อืม
เครื่องบินอ่ะมันไม่สามารถหยุดได้ทันก็เลยไถลออกนอกรันเวย์ด้วยความเร็วประมาณ80น็อตแล้วก็ไถลลงไปยังร่องน้ำแถมไถลลงไปในเหวอีกแล้วพอตกไปในเหวปุ๊บเชื้อเพลิงที่เขามันมีเยอะอยู่แล้วที่เขา ใส่มาเกินด้วยเนาะก็ยิ่งทำให้ไฟลุกไหม้ได้ง่าย นะคะทีนี้ค่ะพอไฟลุกไหม้ปุ๊บเหตุการณ์ก็คือลูกเรือหรือนักบินและก็พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยก็พยายามช่วยกันอพยพผู้โดยสาร
อืม
ผู้โดยสาร297ชีวิตรอด นักบินแล้วก็ลูกเรืออีก12คนรวมทั้งหมด309ชีวิตรอดทั้งลำค่ะ
เคสนี้นับว่าเป็นเคสปาฏิหาริย์เป็นเคสที่แบบ ถือว่ารุนแรงนะกับอุบัติเหตุครั้งเนี้ยแต่ว่าทุกคนสามารถรอดชีวิตได้ถือว่าเป็นเคสที่ เป็นข่าวดีในข่าวร้ายแล้วกัน
เพราะว่าไฟลุกไหม้เยอะมากๆแล้วก็มีคนบาดเจ็บนะคะมีคนบาดเจ็บทั้งหมดรวม12คนค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกเรือ2คนแล้วก็ผู้โดยสารอีก10คนเขาบอกว่าสาเหตุของการบาดเจ็บเนี่ยก็เกิดจากการที่เครื่องตกกระแทกเนาะแล้วก็ไม่พอค่ะในเรื่องของการอพยพด้วยเพราะว่าตอนที่อพยพเนี่ยมีคนแบกสัมภาระลงมาด้วย
อืม อืม อืม
เขาเรียกว่า40กว่าเปอร์เซ็นต์เลยคือแบกสัมภาระของตัวเองลงมา
อืม
จากเครื่องด้วย
เดี๋ยวเรื่องนี้เราต้องคุยกันเนอะตอนท้าย เพราะว่ามันถือว่าเป็น
<laughs>
case study มากเลยนะว่าเวลาเกิดการอพยพเราควรจะทำยังไงอ่า
อืม แล้วก็ ยังโชคดีที่ตอนแรกอะไฟมันยังไม่โหมกระหน่ำมาก เขาบอกว่าสามารถอพยพได้โดยใช้เวลาเพียงแค่ 2 นาทีเอง
สุดยอด
เร็วอยู่นะคะ แต่ว่าใช้ประตูได้ไม่ทุกบานนะคะ ก็คือประตู 4 ขวา
อ่า
ทั้งที่จริงๆประตูมี 8 บาน
ก็คือส่วนใหญ่ใช้ได้เฉพาะฝั่งขวา อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเคส เพราะว่าโดยปกติแล้วอะเวลาที่เครื่องบินจะถูก certify ในการออกมาบินอะเขาต้องมีการ certify เรื่องของระยะเวลาในการอพยพด้วยนะ ซึ่งโดยปกติแล้วเขาบอกว่าจะต้องใช้เวลาทั้งหมดภายใน 90 วินาทีหรือ 1 นาทีครึ่ง แต่อันนี้ใช้ถึง 2 นาที อาจจะด้วยเคสตรงนี้แหละว่าประตูมันเปิดได้ไม่ครบทุกบาน
ประตูไม่พอ อาจจะเป็นเพราะว่าสมมติว่าเครื่องบินมันไถลเนาะ ประตูอีกฝั่งมันก็อาจจะเปิดไม่ได้ ติดไฟ ติด
เป็นไปได้
ดิน ติดภูเขา
หรือบางทีถ้าเกิดลงไปกระแทกแล้วมีเศษชิ้นส่วนมากระแทกกับตัวสไลด์ทำให้สไลด์ inflate หรือสไลด์พองไม่ได้ อันนี้ประตูบานนั้นก็ถือว่าใช้ไม่ได้เหมือนกัน
ก็จริง เพราะว่าถ้าตามหลักการบินเนาะ
เป็นไปได้
ลูกเรือเวลาเปิดประตูเนี่ย ในกรณีฉุกเฉินเนี่ย ถ้าเราสไลด์ ลงพื้น
อืม
เราจะต้องเปิดให้ตัว สไลด์กลาง
ก็คือต้องรอให้สไลด์มันพองเต็มที่ก่อนจนถึงจะเราสามารถที่จะใช้งานนั้นได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อย่างลงน้ำเนี่ย เราก็ยังดู make decision อีกทีนึงว่า เครื่องบางลำไม่ต้องให้สไลด์กลางก็ได้ ต้องปิดสไลด์ เพราะว่ามันก็ดูเกณฑ์เคส
อืม
by case ว่าเครื่องบินลำเนี้ยมีตัว
อืม
raft มีแพติดมาด้วยไหมกับตัวสไลด์ ใช่ มันก็ต้องดูเป็นเคส by case
อันนี้ต้องให้ลูกเรือพูดเลยเพราะว่า <laughs> ลูกเรือจะฝึกหนักมากกับเรื่องของสไลด์ตรงนี้นะ
ขึ้นอยู่กับ type ของเครื่องบินด้วยค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่อันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูประเด็นกันดีกว่า เห็นว่าประเด็นแรกที่เขาพูดถึงกันว่า เคสเนี้ยมันเกิดจากหลายหลายส่วน
ใช่ อันนี้ พูดง่ายๆก่อน อันนี้เคสนี้เรียกว่าเป็นrunway excursion คือการที่เครื่องบินทะลุหลุดออกจากนอกรันเวย์ไถลออกไป แล้วมันซ้ำร้ายมากๆอย่างที่มีนาว่าก็คือมันดันมีร่องคูน้ำและมีเหวอยู่ด้านหน้าตรงนั้นอีก ซึ่งถือว่าเป็นการดีไซน์รันเวย์ที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูง จากที่เครื่องบินจะอาจจะว่าอาจไถลออกไปแล้วแล้วจะหยุดได้ปกติมันกลับกระแทกกับร่องน้ำกระแทกกับตรงนั้นทำให้เกิดไฟลุกไหม้ได้อีก เรียกว่าเป็นเคสที่แบบมันเหมือนทวีคูณความเสี่ยงและความน่ากลัวขึ้นมา
อืม
แต่ว่าสาเหตุหลักๆเลยของอันเนี้ยคิดว่าเป็นเรื่องของสภาพอากาศล้วนๆเลย
อื ม
ซึ่งมีนาบอกว่าตั้งแต่ตอนที่เขาบินขึ้นมาใช่ไหมว่าเขารับข่าวอากาศได้ ค่อนข้างน้อยเหมือนข้อมูลอาจจะไม่พอด้วย คืออ่ะพูดอย่างนี้ก่อนเรื่องของสภาพอากาศนะครับเวลาที่นักบินรับข่าวอากาศต่างๆเนี่ยมันจะมีแบ่งออกเป็น2อย่าง คืออันแรกคือ report ซึ่งนักบินจะเรียกว่า METAR METAR เนี่ยคือเป็นรายงานสภาพอากาศณเวลานั้นของสนามบินตอนนั้นเลย ว่าตอนนี้สนามบินนี้สภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง
อืม
อีกอันคือ TAF อันนี้เป็นตัวของ forecast หรือพยากรณ์อากาศว่า ในช่วงเวลาที่มันครอบคลุมตรงนั้นอ่ะซึ่งโดยปกติแล้วก็คือจะประมาณ 6 ชั่วโมง ครอบคลุมในเวลา 6 ชั่วโมงตรงเนี้ยสภาพอากาศมีโอกาสเป็นยังไงได้บ้าง จากอากาศดีแล้วโอกาสที่ช่วงท้ายของชั่วโมงนี้อาจจะมีฝนตก อากาศจะเปลี่ยนเป็นยังไง อันนี้จะเป็นเรื่องของ TAF หรือพยากรณ์
เหมือนจากในข้อมูลค่ะเขาบอกว่านักบินเนี่ยขอแล้วนะขอ METAR แล้ว
อืม
แล้วก็ขอ
อืม
TAF แล้วแต่เขาบอกว่ามันไม่ได้ข้อมูล
อืม
TAF มาได้ข้อมูลแค่
อืม
METAR นะคะเพราะว่า เห็นว่านักบินน่ะได้กรอกเหมือนเป็นกรอกรหัสคำขอ
อืม
ซึ่งรหัสเนี่ยมันเขียนนักบินเขียนว่า TAF short ก็คือขอเป็นแบบเหมือน พยากรณ์แบบสั้น
อื
เขาบอกว่าทางฝั่งอเมริกาเหนือเนี่ยจะมีแค่
ม
TAF long เป็นการพยากรณ์อากาศฉบับจริงฉบับเต็มเท่านั้น
โอ้ อะฮะ
ซึ่งทำให้ผลที่จอแสดงผลน่ะเกิดกลายเป็นคำว่า TAF new TAF
NILL
ใช่ NIL ใช่ซึ่งเป็นลักษณะของว่ามันไม่ได้รับรายงานใด
อืมๆ ก็คือเหมือนไม่มีข้อมูลตรงนี้ให้
ๆใช่
อ๋อโอเค
เหมือนได้ตรงนี้ไม่ครบแต่ว่าก็แปลกใจว่าพอเหมือนใกล้สนามบินเนี่ยก็ได้ข้อมูลเป็น ATIS
อันนี้ ATIS อันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อน METAR กับ TAF เป็นเรื่องของสภาพอากาศอย่างเดียว แต่ ATIS เนี่ยจะเป็น Aerodrome Information ก็คือเป็นเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับสนามบินที่เราจะลงเนี่ยทั้งหมดเลย ไม่ว่าเป็นมีรันเวย์ปิดไหมมีอุปกรณ์อะไรเสียหรือเปล่า
อืม
หรือเกิดสถานการณ์ที่สนามบินตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็จะมีข้อมูลของสภาพอากาศเนี้ยพ่วงท้ายมาให้ ซึ่ง ATIS เนี่ยมันจะรับได้ใกล้ๆ ก็คือระยะ range ที่รับได้มันจะประมาณแบบ 250 nautical mile ซึ่งถือว่าอยู่ใน range ที่แบบไม่ถึง 1 ชั่วโมง ก็จะลงที่สนามบินนั้นแล้ว
อื ม
ตัว METAR กับ TAF อ่ะเราขอผ่านทาง ACARS คือการพิมพ์ขออย่างที่มีนาว่า มันสามารถขอได้ก่อน แต่ว่าข้อมูลมันก็จะได้มาเป็นถ้าเป็น METAR ก็คือ report ในช่วงตอนที่เราขอเลย หรือ TAF ก็คือการพยากรณ์ แต่ว่า ATIS เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างแน่นอนละ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่เราได้รับตอนที่เราอยู่ใกล้สนามบินนั้นแล้วจริงๆ
แต่ก็แปลกในเมื่อเขาก็ได้ข้อมูล ATIS แล้วมันไม่ครบเหรอคะพี่โจ
ที่จริง ATIS ค่อนข้างครบแล้วนะสำหรับตอนนั้นเราสามารถที่จะเอามาใช้ได้เลย ซึ่งเหมือนกับว่า
อืม
ATIS ตอนที่เขาบอกเนี่ยมันก็เหมือนระบุว่ามีฝนมีพายุอยู่เหมือนกัน แต่ พี่คิดว่าอาจจะด้วยความที่นักบินพิจารณาแล้วว่ามันอาจจะสามารถที่จะ landing ได้
เห็นบอกมาด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ3ชั่วโมงก่อนหน้าที่เครื่องบินลำนี้จะมาถึงเนี่ย
อืม
ทางสนามบินโตรอนโตค่ะมีการประกาศ
อืม
Red Alert ด้วย
อ่า
อ่า
แสดงว่าหนักจริง แสดงว่าพายุเข้าหนักจริงๆ
Red Alert คือ
Red Alert มันจะเป็น สถานการณ์ของสนามบินในกรณีที่พายุแบบฝนฟ้าคะนองเลยคือมีฟ้าแลบฟ้าผ่า แบบที่จะมีความเสี่ยงต่อ ground personnel หรือคนที่ทำงานภาคพื้นให้กับ สนามบินนั้นๆ อย่างเช่น loader ที่คอยโหลด cargo ให้เครื่องบิน หรือคนที่เป็นช่างที่ต้องคอยตรวจตาอยู่บนพื้น หรือคนที่ คอยดูแลเรื่องของการเติมน้ำมัน อะไรพวกนี้ซึ่งอันเนี้ยเขาต้องทำงาน ที่เรียกว่า outside เนอะก็คืออยู่บนแบบภาคพื้นของสนามบิน ถ้าเกิดมันเกิดพายุฝนฟ้าคะนองมันมีความเสี่ยงที่เขาจะโดนฟ้าผ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวลาที่พายุเข้าหนักมากๆเนี่ยสนามบินจะประกาศ Red Alert แล้วก็ให้พนักงานภาคพื้นเหล่านี้เข้าไปหลบข้างใน เพราะฉะนั้นช่วงที่เกิด Red Alert อ่ะก็คือ สถานการณ์คือสนามบินจะนิ่งหมด
อืมไม่เติมน้ำมัน
จะไม่ มีการเกิดอะไรขึ้น จะไม่มีการเติมน้ำมัน
เก็บขยะ
ไม่มีการโหลด cargo ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นเครื่องบิน
อืม
ถ้าเกิดเครื่องบินขึ้นลำไหนที่ยังไม่ได้ทำพวกเนี้ยก็จะถูก delay แน่นอน เพราะว่าเขาจะไม่พร้อมที่จะออกแน่นอน แต่ว่าการที่เกิด Red Alert อ่ะไม่ได้หมายถึงว่าเครื่องบินจะ take off หรือ landing ไม่ได้นะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ เพราะว่าสมมุติว่าเครื่องบินเขาถูกดันถอยออกมาแล้ว แล้วเขาสตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยพร้อมที่จะแท็กซี่ออกไปแล้ว แล้วเกิด Red Alert อันเนี้ยเขาก็ยังสามารถที่จะแท็กซี่ไปถึงจุด take off ได้นะ แล้วพิจารณาอีกทีว่าเขาพร้อมจะ take off สามารถ take off ตอนนั้นได้หรือเปล่า
อืมอ้าวแล้วคนโบกอะ คนโบกเรียง
บางทีมันไม่ต้องมีคนโบกแล้วไงสมมติว่าถ้าเกิดแบบเขา release aircraft หรือปล่อยเครื่องเรียบร้อยละ
อ๋อเหรอ อ๋ออาจจะประกาศ
ก็อันนี้
Red Alert หลังจากนั้นอ๋อ
ใช่ อันนี้ก็อยู่ที่นักบินละ หรือเครื่องที่กำลังบินและกำลังจะมา landing ถ้าพิจารณาว่าโอเคสภาพอากาศตอนนี้มัน land ได้ เขาอาจจะ landing ลงมาเลยก็ได้ ก็มันก็จะปลอดภัยกับเขามากกว่าเพราะเขาไม่ต้องคอยบินวนบนฟ้า
อืม
เพราะว่าเนี่ยอย่างพี่เคยเจอเคสหนึ่งพี่เคยเจอ red alert อย่างเงี้ยที่สนามบินฮาเนดะ โตเกียวฮาเนดะซึ่งตอนนั้นนะพี่ก็ออกไม่ได้และ delay ไปประมาณ 2 ชั่วโมง
โอ้โฮ
เพราะว่า ground personnel เพราะว่าพนักงานภาคพื้นทำงานไม่ได้
อืม
แต่ว่าตอนนั้นอะสถานการณ์ที่พี่เห็นนะคือถ้าเกิดพี่ลองเปิด Flightradar 24 ดู พี่จะเห็นเลยว่าเครื่องมันจะมีเครื่องบินที่ landing ลงมาเยอะมากๆ และเขาจะมาจอดอยู่บน taxiway แบบเรียงรายแบบเยอะแบบเรียงเป็นตับเลยเยอะมาก เพราะว่าเขาไม่มี bay ให้เข้า เพราะว่าเครื่องที่จะออกยังออกไม่ได้
อืม อืม
เพราะนั้นสนามบินคือเหมือนกับนิ่งสนิทแล้วก็เครื่องบินจะอยู่เต็มสนามบินไปหมด อันนี้คือเคสของการเป็น Red Alert
อืมอ้าวแล้วทางนักบินไม่รู้เหรอว่ามันมี Red Alert เกิดขึ้น
คือ Red Alert อาจจะประกาศทาง ATIS ทาง METAR กับ TAF ไม่น่าจะมีข้อมูลตรงนี้บอก
อืม อืม
แต่ว่าเขาก็ถามได้นะ สมมติถามไปทางบริษัทของตัวเองว่าแบบสถานการณ์ตอนนี้เป็นไง บริษัทก็อาจจะตอบมาว่าเออตอนนี้เขาเกิด Red Alert อยู่นะ แต่ถามว่า เกิด Red Alert ประมาณ 3 ชั่วโมงก่อนที่เขาจะไปถึงมีผลอะไรมากน้อยแค่ไหน นี่ก็คิดว่าไม่ได้มีผลเยอะขนาดนั้น เพราะว่ากว่าเขาจะไปถึงอ่ะสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วไงผลมันอาจจะถูกพัดออกไปแล้วสถานการณ์อาจจะไม่ได้เป็น Red Alert แล้วก็ได้
อืม
แต่สิ่งต้องบอกก่อนว่า consequence หรือสิ่งที่ตามมาหลังจากที่ Red Alert เนี่ย คือเรื่องของ traffic เพราะ traffic มันจะถูกอั้นเยอะมาก
อ๋อแบบ อืม
อย่างบน ground อย่างที่พี่ว่าเครื่องมันจะถูกจอดบน taxiway แล้วก็ต้องรอเครื่องถอยออกรอเครื่องเอาเข้าเพื่อแบบจะได้ traffic มันจะได้ flow ได้ แล้ว
เหมือนรถติด
คือเหมือนรถติดเลยใช่
เครื่องบินติด <laughs>
อันนี้เครื่องบินติดจริงๆ แล้วสถานการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกก็คือแบบอาจจะถ้ามีเครื่องโฮบนฟ้าเยอะๆหมุนบินวนบนฟ้าเยอะๆพอ red alert จบพอสถานการณ์คลี่คลายกว่าเครื่องพวกนั้นอาจจะ landing ได้อะเครื่องที่มาใหม่เติมเข้ามามันก็จะมาติดมันก็จะติดแพยาวเป็นทอดๆออกไป
อันเนี้ยสงสัยอย่างหนึ่งค่ะว่าในเมื่อมันมี Red Alert ต่างๆแล้วก็ฝนฟ้าคะนองเยอะมากทำไม ATC ไม่แจ้งให้นักบินอะ ไม่ต้องลงจอดมันเราไม่ได้เป็น
คื
ATC ไม่ได้เป็นคนห้ามเหรอคะแบบ
อ ที่จริง ATC ในสถานการณ์แบบเนี้ย คิดเขาสามารถให้ข้อมูลกับนักบินได้แต่ว่าการตัดสินใจอยู่ที่นักบิน
อ๋อ
อืม
คือแสดงว่า ATC มีหน้าที่แค่รับส่งสารข้อมูลบอกทางต่างๆแต่ว่าคนที่จะเอาเครื่องลงหรือไม่เอาเครื่องลง
ใช่
ไม่ใช่หน้าที่ ATC
คือเขาอาจจะบอกได้ว่าตอนเนี้ยอะที่รันเวย์นี้มีลมกระโชกแรงมีเครื่องลงไม่ได้มา3ลำแล้ว go around ไป3ลำแล้ว Say your intention ซินักบินจะเอายังไงคุณจะลองไหมหรือคุณจะบินขอบินวนก่อนหรือคุณจะ divert เขาจะให้โอกาสนักบินในการตัดสินใจว่าคุณจะเลือกทำอะไร
อืม
ถ้าคุณอยากจะลงไปลองไปเสี่ยงเขาก็จะเคลียร์ให้คุณลงได้
เหรอ
แต่ถ้าเกิดอะลองแล้วไม่ work go around ขึ้นมาเขาก็จะถามต่อแล้วว่าอะจะเอายังไงต่อจะโฮไหมจะรอไหมหรือจะ divert น้ำมันพอหรือเปล่าอ่า
อืมแต่หรือว่าเป็นเพราะว่าที่เขาอะ อยากจะลงจอดเพราะว่ามันมีเครื่องบินสองลำก่อนหน้าเขาด้วยลงได้หรือเปล่า
อืม อืมเป็นไปได้เพราะว่าสถานการณ์แบบเนี้ยเขาก็จะพิจารณาในเรื่องของ traffic ลำหน้าด้วย ว่าแบบว่าโอเคเครื่องลำหน้าลงได้เราก็ต้องลงได้ดิ
อื
อะไรประมาณนี้คือแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าสภาพอากาศเป็นอะไรที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยคือบางที
ม
ตอนนั้นมันอาจจะอากาศเริ่มดีขึ้นละลมมันอาจจะเบาลงเครื่องสองหน้าเลนลงได้แต่อยู่ดีๆลมอาจจะพัดเอาพายุกลับเข้ามาใหม่ทำให้เกิดลมกรรโชกใหม่ ก็เป็นไปได้แบบเราอาจจะแบบดวงซวยพอดีว่าไปเจอตรงนั้นพอดีก็ได้เป็นไปได้หมดเลย
<chuckles> เพราะว่าเคสนี้พอเครื่องลงมาเนี่ยระหว่างที่ลงเนี่ยก็มีลมเปลี่ยนทิศด้วย
ใช่
พายุเปลี่ยนทิศด้วยใช่ไหมคะ
ซึ่งอันเนี้ยอันตรายมากน่ากลัวมาก
มันคือ tailwind มันคือยังไง
เครื่องบินโดยปกติแล้วเวลา take off หรือ landing เราจะชอบให้ลมปะทะหน้ามากกว่าเพราะว่าพอลมปะทะหน้า การสร้างแรงยกของปีกมันจะทำได้ดีกว่ามันจะสูงกว่า ลมถ้า tailwind หรือลมที่มาข้างหลังอ่ะอันเนี้ยจะเป็นผลเสียต่อการ take off landing มากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอลมมันส่งท้ายมาแบบเนี้ยเครื่องมันจะเหมือนกับเครื่องบินมันจะถูกเป่า ให้ความเร็วมันยิ่งไปข้างหน้ามากขึ้นเพราะฉะนั้นระยะในการวิ่งเนี่ยมันจะมากขึ้นจนกระทั่งทำให้ระยะเบรกมันน้อยลง เพราะฉะนั้น พอเครื่องลำนี้พอลมมันมากลับมาเป็น tailwind พอเครื่องมันจะ landing มันเครื่องบินมันกลับถูกลมเนี้ยพัดให้มันทะลุเข้าไป
โอ
จากเดิม้ที่สมมติรันเวย์ยาวประมาณนี้อย่างที่มีนาว่ารันเวย์นี้เป็นรันเวย์สั้น
9,000 ฟุต
9,000 ฟุตหรือประมาณ2,700 เมตร โดยปกติแล้วอ่ะจุดแตะหรือจุดที่เครื่องบินจะลงอ่ะมันจะกินเข้ามาประมาณแบบแค่1ใน4ของสนามบินเขาแล้วเครื่องบินจะต้องแตะแล้วก็ใช้ระยะเบรกประมาณนี้
อืม
แต่ว่าพอเครื่องบินลำนี้ถูก tailwind ทำให้ระยะที่เขามาแตะรันเวย์เขาทะลุเข้ามาเกือบจนเกือบถึงกลางรันเวย์
อืม
ทำให้ระยะเบรกอ่ะมันเหลือน้อย ทีนี้บวกกับรันเวย์มันเปียก
อืม
ที่เขา report ว่า poor ปกติแล้วเขาก็จะมี
อืม
report แบบ braking action มันก็จะมีทั้ง good ทั้ง poor ทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือบางทีเขาก็จะ report ว่ารันเวย์ตอนนี้มัน dry wet หรือ contaminate ซึ่งแบบผลต่อการเบรกมันก็จะลดหลั่นลงมา ทีนี้พอรันเวย์มันเปียกด้วย braking action poor เครื่องบินมันยิ่งเบรกได้แย่ลงไปอีก มันก็เลยทำให้ระยะเบรกไม่พอแล้วก็ทะลุออกถลายออกจากรันเวย์ไป
อืม อืมแล้วมันไม่พอค่ะ
อืม
มันมีปัญหาที่รันเวย์ด้วย เขาบอกว่า รันเวย์เนี่ยมันไม่ได้รับ มาตรฐานที่ตามความปลอดภัยของ ICAO ที่ได้ระบุไว้
อืม
มันมีให้เขาแนะนำว่ามันจะมีตัว Runway End Safety Area หรือ RESA ตัวเนี้ยเขาระบุว่าต้องมีความยาวที่เหลือเนาะตรงปลายรันเวย์เนี่ยอย่างน้อยอยู่ที่ 90 เมตร และจริงๆแนะนำให้มีอยู่ที่ 240 เมตร แต่ว่า รันเวย์อันเนี้ยก็มีนะคะว่ามีปลายรันเวย์ที่เป็นตรง ที่มันยังสามารถแบบมีระยะอยู่
อืม
แต่ตรงปลายรันเวย์เนี้ยมีระยะอยู่ที่155.7 เมตร ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ตรงนั้นอย่างเดียว มันดันมีถนนสาธารณะ แล้วก็มีแนวรั้วกั้น แล้วก็ยังมีแนวคูน้ำที่มันเป็นจุดของปลายรันเวย์มันเหมือนมันไม่ได้แบบ อิสระเสรีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่จะเป็นระยะพอที่จะทำให้มันไม่เกิดความเสียหายได้
อืม เนี่ยแหละมันเลยถึงทำให้แบบความเสียหายมันทวีคูณขึ้นมาแทนที่จะแบบไถลออกไปแล้วสามารถที่หยุดบนพื้นหญ้าหรืออะไรได้เขาก็แบบทะลุทะลาดไปเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาอีก
อืม อืม
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นสาเหตุของเหตุการณ์นี้ก็คือ นักบินอาจจะไม่ได้คำนวณ ให้ดีในเรื่องของ ระยะที่จะลง หรือเปล่าอันนี้
คืออันนี้ อาจจะคำนวณหรือไม่คำนวณแต่ คิดว่าสถานการณ์ที่พอมันเกิดเป็น Tailwind แล้วอะมันทำให้การคำนวณเนี้ยมันคลาดเคลื่อน อยู่แล้วแน่นอนแล้วก็สมมุติถ้านักบินรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น
อืม
Tailwind แล้วรู้สึกว่าเครื่องอะแรงยกมันหายเครื่องมันเริ่มตกนักบินอาจจะใส่คันเร่งใส่ power มากขึ้นแล้วก็พยายามควบคุมให้เครื่องมันตกเร็วเกินไป
อืม
ทำให้เครื่องเนี่ยมันอยู่ในอากาศนานขึ้นบวกกับ Tailwind ยิ่งพัดทำให้เครื่องมันยิ่ง ไถลเข้าไปกลางรันเวย์มากกว่าเดิมก็เลยระยะเบรกก็เลยหายคือมัน
อืม
ถามว่าการคำนวณเรื่องของระยะการ landing มีผลไหมมันช่วยในการวางแผนแต่ว่าในสถานการณ์จริงมันก็อาจจะเกิดเรื่องที่เราไม่คาดฝันแล้วก็ทำให้เนี่ยสถานการณ์มัน
อื ม
เปลี่ยนไปได้
แล้วก็อุบัติเหตุครั้งเนี้ยค่ะเขาบอกว่ามันเหมือนซ้ำรอยกับเหตุในปี 1978 ที่มี การไถลออกนอกรันเวย์ที่โตรอนโตนี่เลย เป็นเคสเดียวกันเลย
อืม
ก็มีการแนะนำแล้วนะคะว่าให้มีการขยายพื้นที่ปลอดภัยของรันเวย์มากขึ้น
แต่ยังไม่ทำ
แต่พอเสนอข้อดังกล่าวไปก็ไม่ได้รับการพิจารณา
อื
เขาอาจจะอยากให้ไอ้สร้างไอ้ถมไอ้ตัวร่องน้ำเนี่ยแหละ
ม อืมๆๆให้เหมือนกับให้เป็นแผ่นให้แบบเครื่องบินสามารถที่จะ
ไถลไปได้
ไถลออกไปได้หน่อยถ้าเกิดเคสแบบนี้อะไรประมาณนี้
ยาวๆ ใช่ อืม
คืออันนี้เขาอาจจะพิจารณาอย่างนี้ก็ได้ว่าที่จริงแล้วสนามบินของที่โตรอนโตเนี่ยเขามีถึง4รันเวย์
อืม
แต่เป็นรันเวย์ที่วางขนานเนี่ยแบบแนวเหนือใต้2รันเวย์แล้วก็แนวตะวันออกตะวันตกอีก2รันเวย์ ทีนี้โดยปกติแล้วมันใช้งานได้ทั้ง2รันเวย์อยู่แล้วซึ่งรันเวย์24ขวามันเป็นรันเวย์ที่ยาวมันจะยาวประมาณ3กิโลเมตร3,000เมตรประมาณนี้ซึ่งระยะมันดีกว่าอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นในเคสแบบเนี้ยถ้าเขาได้ลงรันเวย์ยาวอ่ะคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่พอรันเวย์ยาวมันโดนฟ้าผ่าจนต้องปิดตัวแล้วมาเป็นรันเวย์สั้นบวกกับพายุบวกกับลมแล้วก็คิดว่าด้วยน้ำหนักตัวด้วยแหละเพราะเครื่อง340ก็เป็นเครื่องบินที่ลำค่อนข้างใหญ่เนาะ บวกกับที่เขาก็เอาน้ำมันมาอีก3ตันเพราะฉะนั้นน้ำหนักเขาค่อนข้างเยอะด้วย
อืม
มันเป็นปัจจัยที่นั่นแหละส่งผล
พี่โจเคยบินไปลงไหมคะโตรอนโต
พี่ไม่เคยบินไปอเมริกาเลยครับอืม
อ๋อแต่ว่าเน้นไปฝรั่งเศสเนี่ยไปแน่นอน
ฝรั่งเศสเคยแล้ว
<laughs> งั้นแสดงว่ายังไม่เกิดเรื่อง <laughs> หวังว่าจะไม่เกิด <laughs>
<chuckles> เออ <chuckles> หวังว่าจะไม่เกิดหวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้น
แต่ว่ายังดีนะที่เหตุการณ์เนี้ยทุกคนรอด
ใช่
ปลอดภัย
เออ
อืม
แล้วมาพูดถึงเรื่องของเคสการอพยพดีกว่า
โอ้ใช่ที่
มีนาเน้นย้ำหน่อยว่าเวลาเกิดอพยพขึ้นมาอ่ะสมมติว่าเกิดเคสก่อนแล้วกัปตันยังไม่ประกาศอะไรหรือลูกเรือยังไม่ประกาศอะไรเราควรนักผู้โดยสารควรจะทำตัวยังไงบ้าง
ถ้าเกิดเคสแบบนี้เนาะอันเนี้ยมันฉุกละหุกนะเผลอๆเขาอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
อืม
มันจะต้องอพยพ
อ่าถูกต้อง
เพราะว่าเหมือนเครื่องมันดัน land ปุ๊บแล้วมันเพิ่งไถล
เพราะมันเหมือนมัน land ไปแล้วอะผู้โดยสารก็จะแบบว่าอ่ะสบายแล้วฉันลงพื้นเรียบร้อย
ใช่
อ่า
แต่ว่าถ้าหรือจริงๆอ่ะ ถึงเขาจะประกาศหรือไม่ประกาศอ่ะก็ถ้าเรารู้ตัวว่ามันต้องอพยพอ่ะมันต้อง land ฉุกเฉินอ่ะ
อืม
เราก็แนะนำค่ะไม่ให้ผู้โดยสารเนาะแบกสัมภาระตัวเองลงไปเพราะว่าการที่เราแบกสัมภาระตัวเองลงไปหรือแม้กระทั่งใส่รองเท้าส้นสูง
อา อืมๆ
ก็ยังแนะนำให้ถอดรองเท้าส้นสูงค่ะเพราะว่าการที่เราอ่ะใส่รองเท้าส้นสูงหรือสัมภาระพวกนี้มันอาจจะไปทิ่มแทงอะไรต่างๆ เช่นทิ่มแทงผู้โดยสารคนอื่นมันก็อันตรายนะคะ
ใช่
ซึ่งถ้า เราอยากรอดชีวิตเนี่ยมีนาก็แนะนำว่าเราก็อาจจะต้องแบบว่าทำเรื่องเหล่านี้เนาะเพราะเพื่อตัวเราเองด้วย แล้วก็ผู้อื่นด้วยนะคะก็แนะนำว่าอย่าขนสัมภาระไปเลยเพราะว่าการที่เราขนสัมภาระไปมันจะไปบล็อกทางคนอื่น
ถูกต้อง
สมมุตินะกระเป๋า luggage ที่มันมีล้อเนาะเราลากลงไปพร้อมกับสไลด์ใช่ไหมแล้วจริงๆอ่ะพวกนี้มันเป็นการอพยพที่ต้องเร็วมันจะมีคนอยู่ข้างหน้าเราที่ยังอาจจะลุกไม่ทันเนาะที่พอลงไปถึงปลายสไลด์ลุกไม่ทันพอเราทุ้งกระทุ้งเข้าไปข้างหลังเขาแบบปั้งโอ้โหกระดูกกระเดี่ยวร้าวได้โอเคค่ะก็เชื่อว่าเคสของ Air France น่าจะทำให้หลายๆคนได้ เห็นอีกมุมนึงของอุบัติเหตุทางการบินที่ยังมีคนรอดชีวิตแต่ว่าก็เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ด้วยเราก็จะได้ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ ระแวดระวังในการเดินทางครั้งหน้าต่อๆไปนะคะ
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับในกรณีเรื่องแบบนี้เนอะเวลาเราขึ้นไปบนเครื่องบินเนี่ยเราก็เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของเราเราพยายามศึกษาดูก่อนแล้วกันเพราะว่าเขาก็มีทั้งใบที่เป็น safety เนอะแล้วก็แบบ safety วิดีโอให้เราศึกษาได้ก่อนด้วยว่าวิธีการจะอพยพทำยังไงการใส่เสื้อชูชีพทำยังไงศึกษาไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวเองดีกว่าเผื่อเกิดเคสอะไรที่อาจจะไม่ได้หนักหนาขนาดนี้แต่ถ้าเป็นเคสที่เราต้องอพยพเราก็สามารถที่จะทำตามคำสั่งลูกเรือได้อย่างปลอดภัย
ก็ฝาก Error ไว้ในใจของผู้โดยสารทุกคนด้วยนะคะของผู้ชมทุกคนด้วยนะคะก็ถ้าใครสนใจรายการแบบนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็มาเจอกันกับพวกเราได้ใน EP หน้านะคะ แต่ยังไงแล้วทั้งหมดทั้งมวลลืมแจ้งอีกอย่างหนึ่งว่า เราเป็นแค่2คนที่หลงไหลในวงการการบินนะคะถ้าใครอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าเราเล่าอะไรผิดพลาดประการใด
ครับ
คอมเมนต์บอกกันได้
แล้วก็เคสแบบนี้ทุกๆเคสที่เราเอามาเล่าไม่ได้อยากให้ทุกคนกลัวการบินแต่เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าไม่ว่าเคสอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมันเป็น lesson learn มันเป็นการเรียนรู้ที่ทำให้เรา พัฒนาให้การบินมันมีความปลอดภัยมากขึ้น
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย